I'm walking alone, the streets are empty.
อ๋อ
ไป
โอ้เสียใจแห้งดิ
เสียใจแห้งมารถยางแตก
รถ เป็นป้ายแดงแห้งป้ายแดงได้ไหมกลัวมันนี่
โอ
บีเอ็มคอยก็ค้รับเป็นคอยก็ครับก็บ่เคยเป็นอย่างไปฮอด สุหลอกสุราษฎร์ก็ไป
เอาไปเคี่ยมได้อยู่ดอก
เสียใจแล้วรถป้ายแดงมันเนาะ
เจ้าเขาว่า ยางมันอ่อนมาจังไก่ครับ ขนาดยางปีไม่เนี่ยนวดให้แตกได้แสดงว่าเจ้าอ่อนมาตั้งแต่ขอนแก่นแล้ว ยางอ่อนมาแต่พุ่นแล้ว
บ่แม่นนะเขาก็เล่นแต่เขาแจ้งมากเขาเล่น104บ่ดิ
104มันก็บ่มีอันนั่นดิเพราะว่ารถพวกนี้มันเป็นถุงมันเป็นนั่นบ่แม่นแหนบ มันเป็นสปริงมันบ่รู้สึกดอก
เอามันต้องสะบัดให้เฮาหูนะเขาเล่นไงแต่มันอย่างอ่อนมันต้องสะบัดให้เฮาหู
มัน แสดงว่ามันนิ่มหลายเติบมันเลยบ่สะบัด
เพราะว่า ตามที่ประสบการณ์เขาขับรถมาเนาะ
ครับ
มันแต่มันอ่อนมันต้องสะบัดเนี่ย
มันอ่อนล่ะ
คนขับมันต้องสะบัดให้เฮาหู
ยางไม่แตกเลยบ่ได้ดอก ยางมันอ่อนบัดนี้หน้ายางมันเลยมาตั้งพอดีมันก็เลยแตกผุรถ เกิดจากอาการยางอ่อนแหละ
เหยียบตะปูช่วงไหนวะ
โอ้ยมันเหยียบมันจะโดนแล้ว ล้มมันค่อยๆออก <laughs> เหยียบมาไกลแล้วครับมันเหยียบมาไกลครับแล้ว มันเป็นอาการยางตั้งพื้นมาโดนมานานละ เนี่ยลักษณะเหมือน ยางมันแบนใช่ไหมหน้ายางกับแม็กมันแตะพื้นกัน
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ
มันก็เลยบี้มันก็เลยแตกอยู่แถวๆเนี้ย แตกทั้งข้างในข้างนอก
โอเค ขอบคุณมากครับ นี่พี่อยู่ซ้ายหมดเลย
ฮะ
อยู่ทางซ้ายหมด
ไอ้แม่แรงนะ
อุปกรณ์เปลี่ยนใช่แม่แรงคือตัวนี้
โอ้นี่อยู่นี่นี่
ใช่
โอ้แม่แรงตัวนี้ก็ดีด้วยล่ะ
เขาจะเอามันออกมาจากไหนเนี่ย
ไม่ต้องเอาออกเขามีอีแขนเราก็ต้องเอาออก
<laughs> แต่มีอุปกรณ์พวกนี้ไหม
เออเอาไปแต่ขันรอพอดีแหละแต่นี่ก็ได้บอกมาอยู่ อ่ะ
เอาไปเมืองข้างล่างก่อนครับ
หาหมองสอดหาหมองสอดเลย
ขึ้นมันเลย มันจะขึ้นมันเลยนะ เอาเมืองข้างล่างก่อน
หาหมองสอดเลย
มันต้องใส่ข้างข้างหัวข้างล่าง
โอ้มันต้องไปใส่ขางล้อพุ่นหน้าล้อหน้าพุ่นมันต้องไปใส่หน้าล้อข้างไม่ใช่มันแตกใช่ไหม นี่เอามาพี่ นี่มันต้องมาใส่หน้านี่ใส่หูแหนบหูอันนี้สอดเข้าข้างนี่ ฮะพี่ เออ นั่นละก้มลงมองนี่ละ เนี่ยเอาเขาใต้เนี่ย มันจะเห็นหูหมองมันตั้งอยู่ สอดเขาใต้หันละ เห็นปะ
เห็นก่อนสิเดี๋ยวได้อีกสองไฟ
นั่นละ ดีเข้าไปเลย
คนยังเมืองหลายอยู่บ่
200 300 เพิ่น
บ่มี
บ่มีสิไปตั้งหม่องใดมันต้องขึ้นนี่ได้ไหมแรงจังสิขึ้นได้
อันนี้ก็น้ำมันคือน้ำมันทางน้ำมัน
ดูกไหมขึ้นดูกมองอันนี้ไหมขึ้นดูกมองอันมองโค้งรถนี่ไหม
อันนี้ว่าน้ำเมียน
บ่นี่ขาวๆอยู่นี่บ่แม่นตินี่แข็งๆเนี่ย
นั่นนะ
ที่มันเป็นแข็งๆเนี่ย แล้วยัดเข้าหันแล้วก็ขึ้นมันโยกขึ้นมาเนี่ย มันเป็นดูกไงบ่
หมูง่ายอยู่
น่ะเอาใส่ของดูกไงมันนี่แหละเอานี่จานนี่ออก เอาจานนี่ออกเอาจานนี่ออก จานออกนั่นแหละเอานี่ไปใส่ดูกมัน ค้ำเบิ่งแล้วเอาใส่ดูกมันเอา ATM ล้น แบกกับขี้ล้น
อ่ะไปคือไป
แม่ขี้กูเลย ไอ้ขี้ตะแก
ถอดเข้าไปมันถือกระดูกมันหันละ
เราแก้ปัญหากันแล้ว ว่ามันบ่งอยู่
บ่ มันบ่ได้เขาขึ้นไม่ได้ขึ้นนี่แหละ
อืม
มันกระดูกมันนั่นแหละ
หน่อยนึงหน่อยนึง
นั่นแหละ
ดับก่อนโอเค
ขึ้นนั่นนี่โยกขึ้น ป้ายแดง ป้ายแดง
เดี๋ยวเราจะเป่าเดี๋ยว
เอาเบิ่งดีๆถือว่า
เอาเลยเดี๋ยวจะขึ้นยังไงเนี่ยขึ้นยังไงเนี่ย
ขึ้น
จะได้มึง
เอาโยกเขาแก้โยกเอง รถเจ้าของเอา
โอเคไหม โยกอีกมัน
นั่นละ ยองแยงยองแยงกันอยู่3คนนี่แหละ
ยังบ่ดึกปานใดเนาะ
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นเดี๋ยวได้เซ็กเกิล ขันหลอกกัน มันสิหมุนตาม เอาบอกมา
นี่แหละนี่คือนี่
เนี่ยแหละเอามาโหลดเนี่ยแนวงัดมันน่ะ นี่ แนวซอยมันบ่อันนั้นไม่ต้องเอามาเอามาอันเดียวนี่ นั่นละแง่เข้าไปแล้วเอานี่งัดอันนี้ดำแม่เลี้ยงข่อยนี่ เฮ้ยแต่ว่ามันสิเยอะหน่อยเดี๋ยว เอาอันนี้ดีกว่าเอาแบบที่อยู่ทั้งรถดีกว่าเดี๋ยว เอาแบบนี้ดีกว่าพี่น้อง นี่มันเป็นของแท้
ต้องใช้ใจ
เสียใจ
ไม่ใช่
เจ๊ใจยังเป็นสิซื้อคันละ
รถไม่เพิ่นไหม
เบนคันละบัก15 ล้านเนี่ยเจ้าขับให้อีกอยู่
ครับเบนก็ครับบีเอ็มก็ครับก็บ่เคยมีปัญหาอหย่าง
อันน่ะคมมั้งบ้งรถ ท้ายรถ
ส่วนมากพวกนี้มันเป็นอย่างนี้อย่าพูดว่าแต่
มันเหยียบตะปูหัวไปโดนแล้วแต่นี่เขาขับมาน่ะหน้ายางมันตั้งพื้นมาเลยแบบเนี้ยเนี่ยมันตั้งมาเสียบัดนี้มันเลยกระแทกหลุมอยู่หั่น
อืม
พอกระแทกปุ๊บหน้ายางมันนิ่มหมดแล้วจนว่ามันเหลวหมดแล้วมันก็เลยล้มพุ่
แต่ออกจากไฟแดงมากเขาก็แล่น103ประมาณ103เลย
ยางมันใหม่ถ้าเป็นยางเก่าแตกไปโดนแล้วเจ้าบ่มาฮอดพี่หรอกกันยางเก่าอ่ะ อันนี้ยางมันใหม่
แล้วเขาเตะเบรกแห้งมันนึงนะโอ้ไม่อยากเว้าเลย พอหูนี้เนี่ยเสียงมันดังปุ๊บปุ๊บแล้วเขาก็เลยบ่กล้าแตะเบรกค่อยเลี่ย
ยางมันใหม่
เข้าใส่ เตะเบรกแห้งนะ
คันเป็นรถปียางไปจัก3 ปีนี่เจ้าเป็นบ่มาฮอดพี่หรอกเจ้าอยู่ขอนแก่นพุ่นตัวนี้ ยางมันใหม่มันเล่นมันก็เล่นเหนียวไหมมันก็เล่นมาได้ไกลบัดนี้มันเล่นมากระแทกหลุมอยู่นี่มันมีหลุมตลอดเลยอยู่นี่รถพ่วงมาเนี่ยเฮิมเฮิมเฮิมอยู่นี่แหละเป็นร่อง
นี่นะ
รถนี่มันแตกจังได๋คันบ่บดมาไกลนี่หน้ายางมันบ่เสียออกจากกันบัดนี้ดอกนี่เนี่ย คันรถได้ฮอดปานนี้มันซ้ำเอามีดโกนกรีดตัวนี้ นะคือคันครบทุกตัวขึ้นไม่แรงเลย ขึ้นไม่แรงเลย น็อตมันสิเสีย
ตัวนี้อยู่ดิ
นั่นละปะเอาขึ้นไม่แรงน็อตมันสิเสีย ขึ้นไป เออ คันบ่มีอีแขข่อยเจ้าหาวรถเพราะว่าอี <laughs> แม่แรงน่ะมันสิขึ้นได้ละ
ก็ขึ้นแห้งไอ้เก็บตัวนี้มันแข็งมันเนาะ
แข็ง ก็ขึ้นลิฟต์ก็ขึ้นนั่นละ ขึ้นไป โอ้บุญอีแขข่อยได้ขึ้นคันละ3 ล้าน <laughs> ที่แรกว่าจะขึ้น CFR ซื้อดิ
ใส่
เดี๋ยวไปเอาลูกบล็อกกัน ลูกบล็อกมันยังขันไง
อย่ามาน้าหนีวิ่งมาเข้ากับตรงแถวหน้ากัน
สอดเข้าไปแล้วก็หมุน
ครับทะเลเนาะก็เสียใจอยู่แล้ว
สอดเข้าไปแล้วก็หมุนน็อตออก นั่นละ
ครับทะเลของเพิ่นเลย ครับเบนก็ครับบาจิโร่ก็ครับเบนเอ็มก็ครับ
เออเดี๋ยวค่อยเว้า
โอ้เสียใจแฮง
ดีแต่บ่ว่าคันมีแต่พวงมาลัยอั่นบ่ขับแต่ศาลพระภูมิ <laughs>
แต่ว่าระบบรถก็น่าสิเป็นในตัวเป็นกันของอยู่นะ
บ่แม่นการความเขาเอิ้น ABS
โอ้แต่มัน เตะ เบรกแห้งนะบ่อยากเว้าเลย
รถเจ้าไปหมดเลยดินี่พี่อะ
คอยเลี้ ยหน่อยเดียวนึง
ไปหมดเลยดินั่นตอนน่ะ
ก็ยางมันตีเลยครับ
ยางมันตี
ยางมันตี รถข่อยก็ยังสิแหละ
เจ้าได้เคลมประกันยาวเลยเลย
อย่างอันนี้กรณีนี่ยางตีเพราะว่ารถข่อย
เดี๋ยวนี้เพ
เคยแตก ทีนึงเคยเหยียบตะปูทีนึงอยู่ขนาดคือกันจังซี่แหละ
เผลอๆเอายางออกมาเห็นตะปูเสียบอยู่หน้ายางนี่แหละบ่หม้องใดก็หม้องหนึงนี่แหละ
เคสเดียวกันเลย
ตะปูมันเสียบอยู่โดนแล้วแต่คนบ่เห็น มันค่อยๆซึมออก
รถใหม่เพิ่นเสียใจแล้ว
เอา มา นั่นล่ะ เอามาพิจารณาซ่อมมึงดูบัดนี้ ใส่ตะปูมันอยู่ซื่อใด
มันออกยังไงของมันวะแตกว่ะ
มันแตกจากข้างในนี่ตะปูนี่ตะปู
นี่ตะปูนี่ตะปูตะปูรุดออกแล้วนี่
ตะปูหลุดออกไปแล้วนี่
แม่นตะปู100%เลย
ตะปูมันเหยียบไปโดนแล้วพี่อาจนว่าเยื่อนมาข้างใน ว่าน่ะห้อยตะปู
ตะปูดอกงี้นี่ดอกงี้ตื่นเลยนี่ตะปู
ดอกไงเติบ
เนี่ยตะปู
เหยียบตะปูมาโดนแล้วมันเพิ่งกระเด็นออก
ที่มันเดี๋ยวคือมันหนังฟุบมันบ่
แมนมันกระเด็นออกแล้วหน้ายางมันตั้ง
แต่ห้องข่อยนี่เหยียบอยู่ใช้นานนี่เหยียบข้าเกเรเลยเด้ตะปู
นี่ดอกหนึ่งน็อตข่อย น็อตอีแขข่อย
ตะปูดอกงี้เลยว่ะ
เอาไปใส่
มีรถกลับบ้านแล้วนะ ได้นี่เดี๋ยวเขาเอาเป็นทีหลัง
นี่นะแม่กูเป็นยังเนาะ
แมนแม็กบ่เป็นหยังดอก
มอช่วงจังหวะผ่อนพอดีมันนี่แหละวันนี้คนก็บ่กล้าเรียกเบรกแห้ง เพราะว่า
รถมันเหยียบตะปูแล้วตอนนี้มันยางอ่อนโดนแล้วคนบ่ฮู้จักมันเลยหนีบมา
เดี๋ยวขึ้นต้องขึ้นไม่เร่งครับเม็ดนี่ครับ
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเลย
ขึ้นไม่เร่งเพราะมันยางมันแข็ง
ขึ้นไปอีกโดนหลายเติบ ไป ขึ้นไปขึ้นไป หลายเติบหลายเติบ พอเอาละเอาใส่ให้หน่อย
พอ
เบิ่งระบบเบรกเนี่ยมันแตกบ่เบิ่งกัน มีสายหยังแตกขาดบ่
มีสายนี่รถอันนึง
บ่อันนี้ได้คลิปมันเป็นคลิปซื่อคลิปซื่อครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอันนี้คลิปมันหลุดซื่อ ว่าแต่บ่มีสายแตกสายไฟสายหยังขาดบ่
ใช้อันนี้
ผมมี
บ่ขาดบ่เออเอาใส่หั่น
เดี๋ยวเขาเช็คดีๆกัน
เช็คเบิ่งดีๆเด้อ
เอายางออกมาก่อน
มันเป็นคอยสปริงนี่รุ่นนี้มันยางอ่อนปานใดก็บ่ฮู้จัก
ตัวนี้ยางถู
ลองดู
อันนี้ยางถู
ยาง
ระบบข้อสปริงคืออย่างที่
นี่เด้สปริงมันบ่แม่นแหนบนี่เด้
อ๋อมันเป็นแหนบ
คันเป็นแหนบอะเจ้ารู้สึกแล้วมันตึกๆๆๆแล้วยางอ่อนน่ะ สปริงมันนิ่มคือหยังนี่ ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ฮู้นำมันดอก
โอเค
อันนี้เป็นน็อตอันนี้เป็นน็อตหรือ
บ่ตัวนี้มันคลิป
เอาใส่เลยขึ้นเลย บ่เป็นหยังดอกอันแตกมันมีนั่นละมันมีสายไฟให้เห็นละ นั่นแหละ นี่ครับล้อสูตรครับล้อสูตร นั่นแหละครับ ใส่ปัตตานีนอน
โทรไปตาม โตโยต้าแค่มา เป็นว่า เอาผ่านทุกรุ่นยกบ่ขึ้นด้านข้าง ยากชิบหายค่อยๆยกด้วยครับเบิ่งลูกศรที่ดีเห็นบ่
บ่
บ่ไอเอาย่างอะไร
เออ บ่ยังอะไร แค่บัดที่ออกเอามือดึงค่อยๆก็ออก
เห็นบ่
ต้องหมุนให้เขาจำก่อนได้ยังค่อยอัดแน่นนี่ นั่น
นี่มันเป็นยังสิวะ
เออให้มันเขาจำๆทุกสิ่ง
มันใช่มันใช่มันใช่
บ่แม่นถึกแล้วหมุนเขาไปถึกแล้วแต่ว่ามันบ่เข้าเบามันบามัน เอาล้อขึ้นอีก ยับขยับล้อขึ้นเออนั่นละเอาให้หมุนเข้าไปได้แล้วได้แล้วหมุนเข้าไปได้แล้วหมุนเข้าไป
เลย
เออนั่นละหมุนเข้าไปเออ
กัน แป๊บนึง
มันบ่เข้าบามันเอาใส่ตัวนั้นใส่ เออนั่นละ นั่นแหละมันบ่เข้าบามันซื่อดอก ค่อยๆยกแยกยกแยกล้อแล้วก็หมุนเข้าไปน้ำยกแยกยกแยกหมุนเข้าไปน้ำ ถือว่าโชคดีเด้มาจากปุ่นนี่นี่ มาจากบางเลนปุ่นนี่นี่กำแพงแสนปุ่นนี่นี่
ว่า
เรียนห้องประถม
มาฮอดนี่พอดีกับเจ้ายางแตกนี่บ่ซั่นข่อยโกนถูดๆแล้ว
แสดงว่าก็คือ คำนวณมึงก็คือน่าสิถูกมาตั้งแต่โดนละ
โดนแล้วเราว่าแต่นี่หน้ายางมันตั้ง หน้ายางมันตั้งกับแม็กเนี่ยแม็กกับหน้ายางตัวนี้มันตั้งกันเลยแต่ทีนี้มันกระแทกหลุมมันก็เลยแตก
อืม
เจ้าสังเกตเบิ่งง่ายๆข่อยเอามือสอดเข้าไปจับเบิ่งยางเจ้านี่มันสิเป็นน้ำเหลวแล้ว
อืม
มันจนว่าฮ้อนติดมือแล้วนะ
แม่นมันกลิ่นเหม็นออกเลย
มันซ้ำถุงพลาสติกถือไฟล้นน่ะนั่นล่ะ
เอาลงมาเนี่ย
เอาลงเดี๋ยวขันตึงก่อน
เดี๋ยวขันก่อน
ตึงก่อนตึงก่อน
ยังขันบ่ตึงเลย
ตึงก่อนยังค่อยเอาลง
ยังขันบ่ตึงเลย เราต้องกลับบ้านเลย
บ่ตึงจังหน่อยก็ยังค่อยเอาลง เดี๋ยวบ่ต้องตึงแฮงตึงหน่อยนึงเออ นั่นล่ะ เออยังค่อยเอาลงเลยอัดอีกเทียนึง ไล่ทุกตัว บักรอนิดหน่อยนี่แหละซอยชีวิตเอาลงกัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้แล้วได้แล้ว
บ่ต้องคันนี่ครับ
เดี๋ยวเอาลงก่อนจังค่อยขันอีก อย่าไปดีดรถเพิ่นไหมล่ะ
เดี๋ยวแล้ว
โอ้นี่มันต้องหมุนไปเอา เรื่องออกมา แล้ว พอหัวยันแน่นหลายเด้อ ขาดเด้
ถึง
พอ งึกงึกอยู่แล้วต่อแป๊บไปบักไกลอ่ะ นี่แหละ เพราะยันนั่นเป็นเฒ่าแก่รถสิบล้อ เห็นเด็กหน่อยมาสมัครงานใหม่เอามันขาดเลยเด้อว่าติ ไปดูถูกเด็กหน่อยเนาะ ส่วนสิประชุมหันหลังออกมา เป็นไงล่ะว่าซั่นเหลือตัวหนึ่งครับว่าซั่นบอกนั่นว่า เหลืออีกตัวหนึ่งมันสิขาดหมดเนี่ย พอละ มันต่อแป๊บไปบอกย่ามกับกว้างเอาขาดปัดขาดปัดไปเลย ไปบอกให้มันเห็ดขาดเนาะ ไปเอาขึ้นรถ
เป็นดอกนี้ได้ไหม
แต่ถ้าไม่
สองตัว อันนี้ของเพิ่นเนาะ
ของพี่
แม่นมีแต่ลูกบอกกับอันนั่นล่ะลูกบอกอย่างเดียวล่ะกับอีแขกับแป๊บนี่ล่ะ เก็บเอาให้มันนั่น เอายางไปน้ำเนี่ยยางสนามแข่ง
พี่เดี๋ยวผมสิขอเฟซเอาวิดีโอไปเคลมประกันได้เด้อ
ครับ เจ้าเขาเบิ่งไลฟ์สดโลด ไลฟ์สดมา6 ชั่วโมง บ่แม่นวิดีโอดินี่ไลฟ์สดดินี่
ตอนนี้ก็ไล่ใหม่อยู่บ่
7 ชั่วโมงไล่มาได้7 ชั่วโมงครึ่งแล้วนี่
ไล่มาแต่ไส
ไล่มาตลาดบุรีจังวะ
โอ้ยไม่เห็นอยากที่หลายไปเลย
ไปหาเงินนี่แหละ ไปไล่สดไปขายรถไปหยังนี่แหละ กลับมาแตะพุ่นล่ะ
ตะปูนี่หูตะปูนี่เลยวะ
ผมเดาว่าผิดดอก
หูนี่เลย
นั่นแหละเดาว่าผิดดอกคาดการณ์บ่มีผิดบ่เลี้ยงยางให้เป็นจังซี่
มันหูตะปู ที่มันดังฟุบนี่คือตะปูมันเด้งออกไงเนาะ
บ่แม่นคือแก้มยางเนี่ยมันถือกระแทกกับขอบมันก็เลยแตกออกมองที่มันนี่นี่
บ่ที่ดังฟุบฟุบสองเทียไหมที่ดังแห้งเลยไหม
นี่ นี่ล่ะมองที่มันแตก ก็คือแก้มยางมันกระแทกถึงนี่แม็กกับหน้ายางนี่ถือกัน
คือลมมันออกเลยมันบ่ลมตะปู
ลมมันเลยแตกออกพี่ มันนี่ตะ
ที่มันดังเลยนะ
ปูที่หลุดออกก็คือยางมันหนวดมาเด้มันบิดจังซี่เด้มันเลยหลุดออก เนี่ยมันบิดจังซี่ยางมันเลยตะปูมันเลยหลุดออก
ที่นวดนี่มันต้องนวดอยู่นี่ ก็ค่อยๆขั้นเขา
แม่นที่เจ้ามานี่แหละมันหลุดออก
ค่อยๆขั้นเขาเพราะมันดังฟุบอยู่บนที่ว่าเขาเห็นอย่างนั่นแหละเศษอย่างนั่นแหละ
แม่น อืม อืม
ดังฟุบฟุบสองเทีย เขาก็เลยหูเลยว่ารถนี่เหยียบตะปูแท้เขาก็เลยผ่อน
รถเนี่ยเหยียบตะปูเนี่ยไปเป็น400 โลก็บ่หมดลมอ่ะ
แม่นเขาบ่รู้ดอกเขาบ่ถอดออกแม่น
แม่น ถ้าบ่ถอดออกอ่ะ เดี๋ยวนี้มันเพิ่งมาหลุดตะปูมันเพิ่งมาหลุดวางยางมันระเบิดนี่แหละ
หูใหญ่เติบตัวตะปูใหญ่เติบได้นี่หูนี่
นี่ ตะปูเดี๋ยวดูรูตะปูเด้
นั่น
นะ
จะเป็นตะปูสี่ตะปูห้ามันใหญ่
หมอตะปูสังกะสีธรรมดานี่แหละ
แม่นบ่
หัวบานๆเนี่ยตะปูสังกะสีนี่แหละ
โอ้ ยัง
น็อตเจียวป้อยนี่แหละ นี่ครับรูตะปูครับหลักฐานชัดเจน ลมมันหมดเอาทีมไปข้างทางนี่แหละทีมไปนี่เอาตะแม็กไป
เอามาทำบ่ครับ
หรือว่าจะไปเข้มประกัน
รถเข้มประกัน
ต้องไปเทียบประกัน
นี่ก็เอาสั้นลงนี่ละแม็กไปเอามาสั้นลงนี่แม็กเอาแม็กมา ยางก็เอาไว้นี่แม็กเอาไว้นี่ จำไปแต่งเอาอยู่เฮียน
มาหน่อยใช่ยกไปไหมนะ
แม็ก
เอ๊ะอยากแก้ปัญหาได้เหรอ ใจเย็น
นี่ละนี่ละวางไว้นี่ก็ได้ดอกนี่แม็กอะเบิ้งไม่ต้องเอาขึ้นไปนี่
อย่างนี้
วางไว้นี่
เปื่อนเปื่อนสิ
ฮะ
ลงข้างล่างนะมันยังเปื่อนมันเปื่อนอยู่ข้างล่าง
ลงไปเห็นอย่างเนี้ยมันเอาขึ้นมาอย่าง
ไม่ตรงนี้เออเอาตัวนี้ล็อกกัน
นี่นะแม็กมันปิดนะ อย่างว่ารถมันคอยพอดีแล้ววะมันเรียนเร็ว
ไม่ต้องล็อกเอาขึ้นเอาขึ้นเลยเอาตัวนี้ขึ้น
ล็อกมันขึ้นอย่างเดียว
เอาบ่เอาตัวนี้ขึ้นห้อยไว้เนี่ยแล้วห้อยนี่แล้วห้อย
อ๋อ มันล็อกเลยวะ
แล้วห้อยมัน
แม่มันล็อกใส่วะ
นี่นี่นี่บีบนี่
อ๋อ
นี่เอาไปห้อยไว้หันนี่มาห้อย
แม่นบุญตัวไหนตัวไหนบ่
ตัวพุ่น บ่รู้อาจจะเป็นตัวใดก็บ่รู้ละ
อ๋อ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
มันเสียบกับเขานี่นี่ นั่นละเอาแม็กวางไว้หันท่านนี่
อ๋อ
วางไว้ข้างบ่อนั่น
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาอันนี้ใส่กัน
เอาในห้องใส่ทั้งเทิงเบาะทั้งเทิงเบาะทั้งเทิงเบาะ
ตัวนี้มันใส่นะ
นี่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 
อ๋อ
นั่นละเอาวางไว้
ว่าตอนนี้เอาเมกลงก่อนบ่ได้
บ่อย่าไปเอาใส่มันเอาออกยากกันเอาวางหันละ นั่นละ
กินยางครับ
เอายางมาใส่บัดนี้ เอาไปลงให้มันเอาขึ้นยากแค่ยังนั่นละ ดูดฝุ่นเอาน้ำมันนึง
เป็น วิทยาทาน ผู้ใดมีรถแบบนี้ก็มันอยู่จั่งซี้แหละ
รถมูเนี่ยแม่นยางมันแตะล้อแล่นไปมันก็บ่มีสะเทือนดอกมันเป็นสปริง
อืม
คันแม่นแหนบมันคลือคลือคลือแต่เจ้าขี่มาแต่ไกลแล้ว สปริงมันนิ่มนี่แหละขวาเสียมัน
แล้วให้เดี๋ยวเอาอีก
เนี่ยคันเอ้คันเซ่คือไว้หั่นละ
อ๋อตัวนี้ห้องบริษัทครับ
บ่ได้ทับดอกนั่นละปิดเข้าไปหั่น เอาขาย้อนบ่โม่ขาย้อนบ่นี่แล้วมันลงเองบ่นี่
บอกครับ
กดไปดิย้อนกับแต่ก็ได้คือกัน
อ๋อ
แต่ว่าอย่าไปเตะเถอะสิเจ็บขาเจ้าของ
นี่ <laughs> นี่ลงเองครับมันลงเอง ไปเปิดเบิ่งไลฟ์สดเขาไปไลฟ์สดช่องผมบ่ YouTube
มันถูกบ่
ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่ ถ้าไปดึงเอาท๊อปแท๊ป เดี๋ยว ภาษาไทย อ่านภาษาอังกฤษบอก
นี่นะขาดบ่เป็นหยัง
ไม่ตีไม่ตี
บ่เป็นหยัง
ไม่ตี
กูให้ถูแต่ข้างใน
ท๊อปแท๊ป
โอ้ย
พากินพาเที่ยวนี่ กำลังไลฟ์สดอยู่นี่
ตำรวจจาก อุดรมากกันยกมือกันหัวอยู่นะ
ไลฟ์สดอยู่นี่กดเข้าไป
มันเราสิขี่ขี่จมหายก็ยกมือขึ้นหัวเปิดหัวทางอยู่ไหม
นั่นละ นั่นละ นั่นละได้ยินเสียงจากของไปนำทางแล้วบัด นี่ละวิถ้าผมตัดวิดีโอกับสีมื้ออื่นเช้ามันยังสิย้อนเบิ่งย้อนหลังได้
เสียใจแฮง
ไป ครับผม
เอาค่าอันนี้ใช่ไหม
บ่ มีน้ำใจอย่างเดียว
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผม
พูดหลายครับ
ครับครับครับไป
ขอบคุณหลายๆ
นี่เด้อเมืองไว้เด้อ
เป็นเอาเลย
ยัง
ฮอนกกระหูกยอยักษ์นี่4487
นี่แหละเฮียนอยู่นี่แหละอยากมายามมาโลด
ครับผม
โอเค
ทานเรืออยู่
<laughs> ครับผม
ทานดูโหด
ครับครับไป
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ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 
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับ
เห็นอยู่นี่มันบ่
นี่แหละเฮียนนะ
มันต้องได้เจอกันอีก จะได้มาตอบแทนอยู่
<laughs> ครับผมครับครับครับ
โอ้
<laughs> ไป
นี่
มันขับเคลื่อนล้อหลังดิเนาะ ขับเคลื่อนล้อหลังบ่
ครับ
มันมีเฟืองถ่ายมันบ่ค่อยๆไป
มีทั้งสี่ ระบบอย่างของมันหมด
มันขับเคลื่อนล้อหลังนี่มันสิหน้ายางมันจับหน่อยค่อยๆไป
แม่นๆบ่กล้าขี่แห้งหรอก
เพราะว่ามันสิมืนมันสิมืน
บ่กล้าขี่แห้งหรอกครับ
ค่อยๆไป
ไปนำกัน
ไป
ขอบคุณครับอ้ายครับ
ครับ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 ผมครับครับไป
เนี่ยที่ว่าไปหาอยู่ครับ ไปหาอยู่
<laughs> ครับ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 
พ่อแม่ไปเอาขี้เรืออยู่
คนมีบุญแหละจังค่อยได้พ้อกัน
สารคามเนี่ย ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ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 
ผมขับรถมากกับ48 ปีแล้วไปก็ได้กำลังหาข้างแรกเลยเนี่ย
<laughs> ครับผม
ของกับวีโก้ครับเป็นที่
ครับผม <laughs>